เออ
Teemo
เอ๊ะ Teemo แวน
วิ่งเลยอ่ะ
เอ้ยรู้แล้วตั้งชื่อคลิปอะไรดี Teemo แวน
ชนะไม่อยู่
Teemo แวน แพ้เป็นพระชนะ ชนะไอ้นั่นไม่ใช่เหรอชนะเป็นคน เฮ้ยจะเพิ่มเลือดทำไมอ่ะ จะเพิ่มเลือดเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอ้ย ห้องมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครใครที่ถือ เออ จะวาร์ปทำไมอ่ะ เยอะ
ผมนี่โอ้ย พี่มัมมี่อ่อนสุดแล้ว
เอ้ย เฮ้ยกาเลน เฮ้ยกาเลน เฮ้ยกาเลนหมุนตั้งหลายรอบไม่เวียนหัวหรอวะ เฮ้ยมัมมี่มัมมี่ตีมัมมี่ เฮ้ยมัมมัมมี่ต้องเจอกับ Teemo เฮ้ยกาเลนวะที่ผายแล้ว เออ เออ มันอยู่ข้างหน้า เฮ้ยผมว่าแมตช์นี้มันนานสุดเลยนะ ยี่สิบกว่านาที โอ้ ผมว่าแมตช์นี้มันนานสุดเลยนะยี่สิบกว่านาที
มันบนตัวมันเข้ามาบน เดี๋ยวผม
มามาเรื่องผมสามร้อยสามสอง
มันมาบนทางผมชัวร์มาก
เวทผมศูนย์น่ะเวทผมศูนย์ผมไม่ใช่เวทอะทีเจคอล้วนๆเอ้ยใครสั่ง ใครสั่งตีป้อมเว้ย เฮียเฮีย นี่ ไปเร็วเร็วเร็วไปเร็ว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  เฮ้ยดิวดิวกลับมาดิวกลับมาการเล่น
อุ้ยการเล่นแวนมานี่แล้ว
Teemo แวน
การเล่นแวนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยดิช่วยดิช่วยดิ
ไปช่วยไม่ทัน
เฮ้ยไอ
อารมณ์ใครไปช่วยไม่ทัน
เอาไปเลยเร็วมันทำร้ายพวกเราไปจัดการมัน
เอ้ยเคลียร์เคลียร์ตัวหลังก่อนนะเคลียร์ตัวหลังก่อน รอผมด้วยดิ Teemo ยิ่งวิ่งช้าๆอยู่
มึงเคยเห็นไหมมึงเคยเห็นไหมอากินเคยเห็นไหมวารัสแบนวารัส
เฮ้ยเคสเคสเคส จัดการเคสเลย ฮะ
วารัสแบน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับกลับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กลับ
ใส่เลยใส่เลยกูล่อมาแล้ว
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ช่วยกูด้วย
อุ้ยแวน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 
ช่วยกู
เลเวลสองกูจัดเองเลเวลสองกูจัดเอง
ช่วยกูด้วยกูไปแล้ว มาเตอร์ยีแวนเว้ยไปอ่ะ
แหม ไอ้ Teemo วิ่งอยู่ข้างๆมันไม่สนใจเลยอ่ะ
เฮ้ย มา มาเตอร์ยีมาเตอร์ยีแวนไม่ทันว่ะ
จะจะแว้นกับ Teemo ว่างั้น ถ้าคิดจะแว้นกับ Teemo นะ
มาเตอร์ยีแวนตายก่อน
โอ้ Teemo แม่งแว้นอย่างเดียวเลย
เดี๋ยว
รีบมารีบมาเก่งจริงรีบมา
เฮ้ย แล้วทำไมไม่ได้คิวอ่ะ
ผมคิว
ไอไอไอเอ
ผม
ไอ้การเล่นมาช่วยด้วย
ไม่นะพี่ผม
ไอเหี้ยแพ้ว่ะ ไอ้โมโล
แล้ว
Teemo Teemo วิ่งเร็วสี่ร้อยสามสี่อ่ะเอ้ยสี่ร้อยหกสิบสี่
มาแต่กูตั้งทีคิวได้อ่ะ โม่คอนแวน
แต่ผมนี่สี่ร้อยสี่สิบกว่า
ให้มันมีกูเอามันมีกูเอา
เอาเลยเอา เฮ้ยแบ่งกันมัมมี่อ่ะ
แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันเลย
เนี่ย คือผม คือผมไม่ว่าหรอกตอนนี้ใครชนะ
เฮ้ยแบ่งกันแบ่งกัน
ดีกว่า
เออแม่งได้ตัวก็เยอะเลย
สิบเอ็ดตัวใช่ไหม
มึงดูกูดิ
โอ้ Teemo โจมตีแปดสิบอ่ะเอ้ยการเล่นการเล่น
นี่เอ้าแล้วพี่ เอ้าแล้วพี่ไม่วิ่งกลับอ่ะ
เฮ้ยตามการเล่นไปตามการเล่นไป
คือพี่ไม่วิ่งกลับอ่ะพี่จะรู้อยู่ว่า
เอ้ยเคส เคสมาเคสมาเวรกรรมโอ้ย
เออ เมื่อกี้พี่ก็เห็นทางพี่ต้องกลับมาเลย
พ่อแม่งโอ้โห
เฮ้ยอย่าดราม่าอย่าดราม่ากันอย่ามาดราม่าใส่กัน
วิ่งมาวิ่งมา เก่งจริงมาเก่งจริงมา
อย่า อย่ามา ไม่เอ้ทันโว้ยเอ้ยจะทันถึงฐานหรือเปล่า
กูรัดไอ้กูรัดมาดิ
เลือดแม่งเหลือแปดโอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งรัดเลย
รีบโอ้รีบอ่อนรีบอ่อน ผมมาแป๊บเดียวผมก็ได้คิวแล้ว
เออคิติคอล
โอ้ยแม่งรัด ไอ้คือตัวไอเดียมีอยู่ห้าร้อยหมัด
ตามสบาย
มึงไม่แนะนำให้
ไอ้โยกดีกว่า มีโยกอยู่
Teemo อยู่ไหน
Teemo กำลังคิว Teemo กำลังเก็บตัวอยู่
เดี๋ยวเราไปหา
ไอ้พี่เห็นนะตอนที่มัน
จะไปตามมาตามกัน
ไล่คิวอ่ะมันไม่สนใจผมเลยนะ
เฮ้ เด็กน้อยเด็กน้อยเออไม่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 เดี๋ยว
เออ เออ
กลับบ้านกลับบ้านพี่กลับบ้านกลับบ้าน
ที Teemo มันเล็กไง
โอ้ยกูไม่ไหวกูไม่ไหว
คิดว่าตัวเล็กแล้วทำอะไรได้ไงใช่ป่ะ
ผมว่าการมันต้องอยู่
โอ้ย ปลาย้ายฝั่งเหอะ
อ่าวารักแวน
ย้ายฝั่งย้ายฝั่งปลาไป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 ข้างล่างดีกว่าไหมไป
ใครใครจะคิวมัมมี่อ่ะใครจะคิวมัมมี่บอก
เดี๋ยววิ่งกลับไหม
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูออกของก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเอง
ครับผมไม่ทันนะ
มันจะยีเน้นความเร็ว
ของอะไรวะเนี่ย พลังโจมตีบวกแปดสิบ
โอ้ยกูกลับแล้ว
เอาขึ้นกันทำไม
กูขอคืนคำแป๊บ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมกำลังจะเสียกำเนิน มา Teemo แวน อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า
ไปใครฆ่ามาเลยมากเตยเลือดสามพันแล้วล่ะ
อะไรเล่าอะไร
ไปไปลุมกันลุมกัน
อุ้ย Teemo รอดโอ้
Teemo แวน Teemo ก้อนแวนเลย
เอ้ย Teemo ไม่กลับ
ไหน
Teemo อยากฆ่า ลุงกลับกลับกลับ
โอ้ยการเล่นมาเวนเดลไม่ทันเลย
โอ้ยไอ้มา
การเล่นแม่อยู่ข้างล่างอ่ะแม่
ไอ้การเล่นมา วางแวน
ผมกลับเอา
โอ้ตาย
เฮ้ยเอา
เอางี้ป่ะ
ไม่แบบพัดแบบพัดเอาเลยเอา
เดี๋ยวแบ่งเป็น part ๆดีกว่ามันมันยาวเกิน
เอ้ยผมผมคิวได้ก่อนก่อนตาย
เดี๋ยว เอาลงให้หมดเลย
แต่แต่เราแบ่งนะ
อะพี่ พี่ดูดิผมคิวมัมมี่ได้ก่อน อืมกลับมาแล้ว รู้สึกโล่งใจขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว ไอ้การเล่นมึงอะจังเลยนะการเล่น
เดี๋ยวเอาเอาเว้
เรื่องผมสี่ร้อยสิบแล้ว
แวน แวนเจอกูแวนเจอกูแวนเจอ
แม่ผมสี่ร้อยสิบแล้วอ่ะ
มันสามสิบนาทีแล้วอ่ะแล้วมัน เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มันก็นานนะสิ
โอ้ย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 เฟรมเลยตก
ถูกเปล่า
ไอ้ยาไอ้ยาบวกไอ้ยาบวกอัดไอ้อัดไอ้อัดไอ้
ถ้าอัด
ไอ้
อัพแล้วอัพโชคแล้ว
ถ้า ถ้าอัด ถ้าอัดวันเนี้ยต้องต้องลงพรุ่งเนี้ยเออ
ตุนเอ้ยใครมาเอ้ย
เดี๋ยวลง part แรกไปก่อน
อาตุนเอ้ยใครมาแล้วเอ้ย กูจะตายแล้วเว้ย
โอ้ย
แพ้แน่ตานี้ ไอ้ดิวลบไหมลบไหม
ตายก็ตายดิ งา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 
เฮ้ย อะไรแบทเหรออะไรแบทเหรออะไรแบท
งาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการเล่นมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยมันมาถึงฐานเลยนะเว้ย
แบบนี้ออกตายแล้วไอ้จิ๊บอ่ะ เฮ้ยมึงก็วิ่งกลับฐานเองสัตว์
ใส่ skill มั่วแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วกูกูไปแล้วโอ้
มาเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดูมันตะยีแว้น
เอานะเอ้ยเอาอีกแล้ว
มันตะยีแว้นเว้ยมันตะยีแว้น
ไอ้เอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อ่ะ เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ เมื่อ ไอ เอ๊ะเมื่อเมื่อกี้เห็นไอ้การเล่นไหม มันมันไล่ตามเขาดิมันไม่ไล่ตามคนอื่นนะ
ตานี่กูไม่ได้คิวเลยใช่ไหม
เฮ้ยดูเฮ้ยเฮ้ยดูมัมมี่นอนดินอนเปิดตาเหรอวะ
โอ้ย แม่งรัดกูหมดทุกตัวเลยไอ้สัตว์ไอ้ไอ้ก็รัด
ผมเพิ่งเวลสิบเอ็ดเองอะ
รัด รัดกูหมดทุกคนอ่ะ ไอ้แบงค์กูเลยไอ้สัตว์ขาดกูเองเลย
เหรอ แม่ก็ยังดีกว่าสี่ลุมหนึ่งอ่ะกู
ผมก็โดน
ผมโดนคนเดียวอ่ะ แม่งมา
คุ้มคุ้ม
เอาสี่คนมาลุมคนเดียวมันคุ้มไหม
ทำ ทำอะไรไม่ได้น้อยอยู่
ไปไหน
ไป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 แล้วเข้ามาเข้า
อ๋อ มานาหมดอ่ะ
ไปมังกรไปตีมังกรไปไปไป
อย่า จะแพ้อยู่แล้วสัตว์นี้ก็ชวนตีมังกรอยู่ได้
นะเผื่อได้เวล
ไม่เอาโอ้ยการเล่นแฟนดิ แจ็คโอเลเซนแจ็คโอเลเซนยา
เฮ้ย เฮ้ยแจ็คมาแจ็คมาแจ็คถือดาบใหญ่
ไอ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 
<laughs> ดิวโดน
ไอ
เฮ้ยเคยเห็นมาเตอร์ยีแวนไหม
ไอใครก็ได้กูหน่อยกูโดนแล้วกูโดนแล้ว อ้าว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  เออเออเออไม่ไม่ป่าแม่ง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยดิวแวน ดิวแวนดิวแวนเฮ้ยเฮ้ยแม่งมาแล้วแม่งมากายเลนมาเฮ้ยไม่โดนโอ้ยแม่งไล่กูนี่หว่าไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ย
เอา ไอ้เหี้ยไม่เป็นได้เดียวนะครับ
ไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ยไอเด็กนูบ
โอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุมไป
ไอ้นูบ ไอเด็กนูบไอเด็กนูบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนฟัง
เฮ้ยดูพวกนูบดิ
คอนไหมคอนไหม
ไล่ตามไม่ทัน
ไม่
ว่า อะไรอะ ชิบหายแล้วมันรู้แล้วว่ากูอยู่นี่
กัน ที่หน้าพี่เลยหน้าน้อง
โอ้ย
ไม่จังเอ๊ะ
เออแม่งเกือบตายแล้วอีกนิดเดียว
อะไรแม่ง
สงสัยเลือดไม่พอ
ไอ้พี่พี่เดี๋ยวเราเรามาตรง
ฮะ ไม่อยู่ไหน
เฮ้ยลุมคาเลนลุมคาเลนลุมคาเลนมามา
อยู่ไหนอยู่ไหนกาเล่นอยู่ไหน
คาเลนอยู่บน
อากาเล่นอยู่บนเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
เคส
โดน
ปะ
ผมไม่
แล้ว
ปะปะปะ
กลัวหรอกเคสผมไม่กลัวหรอก
โอ้โหแม่งตั้งสิบวิอ่ะ
สิบกว่าเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยถ้าสี่สิบนาทีถ้าเจ็ดร้อยยี่สิบพีถ้าอัปโหลดมันเท่าไหร่วะนานไหม
มามาไอ้มาแล้วมาช่วยแล้ว
เป็นชั่วโมงเปล่า
ลุมเลยลุมเลย เฮ้ยเอิร์ธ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 แบนมาเอิร์ธแบน
ปะปะลุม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 พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มากับผมดีกว่าเนาะ
มา เฮ้ยไปแวนด้วยดิแวนด้วยแวนด้วยแวนด้วยเฮ้ยการเล่นมาแล้วการเล่นมาแล้ว
ขออย่าง
ไอ้แม่งกระโดด
สอยด้วยจัดหนักครับจัดหนักครับ
อื้อ อื้อได้แล้ว
กูระบบเลยอ่ะ
จัดหนักครับ
เฮ้ยเคสเคสกำลังจะมาเลยเคส
เป็นไงล่ะแอ็กซิสเลย
เคกำลังจะมาเลย
เอ็ด
เคกำลังจะมาเลย
ปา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 
เฮ้ยในนี้ ในนี้
ปาปา
ในนี้มีพี่ดิวคนเดียวที่ยังไม่ได้คิว
เฮ้ยไปไปตีบอทก่อนบอทเยอะบอทเยอะ
ได้พวกมันรัดกูหมดเลยอ่ะ
ตีบอทก่อน
ไอตอนนั้นที่สมควรจะได้ไอ้แม่งก็ตายเหี้ย คิดไปอ่ะ
ไอเวทผมห้าร้อยเอง
อ่ะคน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 เร็ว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 
ไหน ดูเวท Teemo ดิ
เร็ว
แปดร้อยเอ้ยห้าร้อยอ่ะ
อืมมานาผม
ลุกขึ้นสู้
แต่มานาแปดร้อยเองอ่ะ
ผมมีค่าผมไหวแล้ว
กลัวอะไรวะ
ไม่พอ คนคน
เอ้ยบอทมาบอทมาตีแม่งให้หมด
คนเนี้ย
ผมว่าตอนนี้มันจะต้องมีคนเล็งผมอยู่แล้วว่า
เรียบเก็บเรียบ
พี่โมแม่งชอบแว้น
เร็วเร็วเร็วไม่ค่อยไว้ใจ
ไม่เล็งได้ไง
Teemo แวนเนี่ย
กูอยู่อีกฝั่งนึงกูเล็งมึงนั่นแหละเออแม่งโคตรแว้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้
ที Teemo Teemo เป็นทหารในตำนานนะเว้ยชอบแวน เอ้ยเคสว่ะเคสว่ะ
นี่ โป้งคิดผม
มาพ่อง
ขอแย่งตัวใหญ่
ตาย แม่งแม่งขนาดคลิปแม่งก็ยังลากกู
เฮ้ยผมผมซ่องก่อนผมซ่องก่อน
ลากกูทุกอย่าง เฮ้ยส่งส่งเด็กเหรอส่งเด็กเหรอส่งให้กูมั่ง
อ่า ตายละ
เย่กูตายแล้ว
เอ้ยไอเคมาดิมาดิโอ้ยพี่พี่ดูพี่ผมพี่พี่ดูพี่ผม
เฮ้ยเคด้วย เคด้วย เคด้วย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 โดนแล้วด้วยโดนแล้ว
เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โป้ง
ไปช่วยกันไปช่วยกัน
นี่ร้านไม่ทันหรอก
ไอ
ฮะ
ไอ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 น้องชั่ว
ป๊อป ดันปั๊บดันปั๊บ
ร้านไม่ทันหรอกร้านไม่ทันหรอกบอก
มาแต่เออ
ไอ้น้องชั่ว
บอกตรงไอพี่เอามัมมี่ดีกว่า
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
แนะนำเล็งมัมมี่ดีกว่า มัมมี่เอามัมมี่พี่เชื่อผมพี่มัมมี่มัมมี่
กูหายสายแล้วหาย
ไปเลย
หายไปแล้วเนี่ย
มาเม่มาเม่
เชื่อผมมัมมี่มัมมี่มัมมี่อ่อนกว่า
เอาเลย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 ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
เดี๋ยวเราไปช่วย
ตาย
อยู่ไม่ได้
นั่นแหละ
ต่อไปเรา
ไปล่างดีกว่าเออไม่ต้องไป
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมี
ดิ
แล้วล่าง
โอกาส
วช่างผู้น่าสงสารเพราะฉันไม่ใช่ขอทาน
ล่างมันเป็นของผมหมดอ่ะ บอกเลยล่างเป็นของผมหมดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย Teemo แวน Teemo แวน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ ดี ยิงไกลอ่ะ เอ ดี เอ ดี เอ ดี มาแล้ว
พี่
ไอเอิร์ธเอิร์ธ
พี่พี่
เฮ้ยจัดการ
เอิร์ธ
เอดีก่อนนะ
พรุ่งนี้ยังมีโอกาสถ่ายใหม่ part สองแล้วกัน
คลิปนี้ไม่ต้องเอาลงหรอกนะ
เออ
เออไม่เอาลงหรอก
ของผม part แรกอ่ะไอยึดป้อมอ่ะ
คลิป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 ตีมัน
เกมเมอร์ไหม เอฟ ซี เกมเมอร์ไหม
เค เอฟ ซี แปลว่าไก่เปล่า
เออ
เราเราปักหายในทุ่งเลย
เออ
อันนั้นคุณไก่ฮะ
แล้วกัน
ทุ่งทุ่งนา อ่ะ
เดี๋ยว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 อยากดูตอนยึดป้อมไหมบ่นอะไรนักหนา
เฮ้ยเฮ้ยติดบั๊กเอา
<laughs> โอ้ยแม่งเก่งเหรอเก่งมันเก่งไม่เท่าผมหรอกผมตี
แล้ว ไอ้แม่ไอ้เอิร์ธแม่งขนาดแม่งชี้แม่งยังล้านอ่ะ
นั่นแหละเสร็จผม
ล้านแม่ง ล้านแม่งทุกอย่าง
ผมรีบไปบนเลย
พี่มามาพี่มา
finish
ไอพี่พี่ไหวไหวไหวเดี๋ยวผมเคเซฟให้
เฮ้ยมาช่วยกูหน่อยก็ได้
พี่พี่เอามัมมี่ไป
คุณดิวเอ้ย
เคเซฟให้
ไหน
เซฟพี่เดินมานี่
ไม่ใช่มัมมี่แล้ว
เอื้ออะไรกันตายเย้ตายครั้งแรกของผม
เฮ้ยเคสเคส
ไม่เป็นไรนี่มันตายครั้งแรกของผม
เฮ้ยแต่ผมเป็นคนฆ่าเค
เฮ้ยทำไมไอ้เหี้ยนี่แม่งเลือดไม่เพิ่ม
เอา หมูอยู่นี่แหละ
เอาพี่ดูดิผมสิบเจ็ดตายหนึ่ง
เหรอ
เอ้ยการเลนการเลนออกเลยเหรอ
เออกาเลนไอ
เฮ้ยทำไมแม่งเลือดไม่เพิ่มวะ
เย้การเลนออก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เว้ย
น่าน่าจะออกนะเพราะว่าไม่เห็นเลยตั้งแต่
ไหนดูดิ เอส
นั่นอะไร เย้การเลนออกแบบนี้มีสิทธิ์แล้วเอาลงเอาลง
เออใช่ใช่ เฮ้ยถ้าเมื่อตะยีเจาะเกาะมันจะ damage เพิ่มไหม
มันไม่เอาลงการเลนไม่อยู่
ฮะ
ไปขาเล่นขาเล่นดับว่ะ
ถ้า เฮ้ย
ไม่เป็นไร
คลิปคลิปนี้
อย่าไปอย่าไปสองพันไอ้นี่
เฮ้ยสี่สิบนาทีแล้วมันยาวอ่ะแบ่งเป็น part ๆดีกว่าไหม
เฮ้ยดิวฝากแก้แค้นหน่อยดิวดิวฝากแก้แค้น
แต่
เฮ้ย
ดิวพี่ดิวรอมา
ตัวอะไร
แต่กูอะเป็น
พี่ดิวรอมา
เอาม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 า
รอรอ
แต่ผมอะเป็น
เอ้ยไม่ได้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 เอา
แต่ผมอะเป็น ผมไม่ล่อผมไป
มา มา
โอ้กูเกือบตาย
มา คือจะวิ่งแข่งกันใช่ไหมคือจะวิ่งแข่งกัน
เรียบร้อยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ ยพ่องตาย ดู
โดนเจ็ดไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาไอ้นางฟ้า
มาตะยีแวนเว้ย มาตะยีแวน ยีแวน โอเคหิวแล้วปาบุก เอ้ยเคสเคสเคส
ของผม
เอ้ยมัมมี่มัม่มี่จัดการ
นี double kill ครับ kill สาม
ไม่ทัน ผมไม่ทันเลยใช่ไหม
เออ triple kill เลย
triple ดิ
ดันป้อมดันป้อมดันป้อม
ตีเลยตีเลย
เซ็งแน่แล้วพี่โดนผมลาดไป
ปะปะปะไปตีป้อมไปตีป้อม
เออ
ไม่มีใคร
ลาแม่งทุกคนอ่ะ
ไม่เป็นไรเบ้ผมหกร้อยผมพอใจละ
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ยังมี
เบ้ผมหกร้อยห้าสามอ่ะ
พรุ่งนี้ยังมีจริงครับพี่
เฮ้ยปากินแบ่งเป็นสอง part เหรอไม่เอาอ่ะ
มาตีตีตี
part เดียวเลย
part เดียวจบใช่ไหม
ไม่เป็นไรเอา part เดียวจบเลย
แบงค์ ไม่เอา
คนเขาจะได้ติดตาม
มันนาน
ไปไหน แวนเหรอแวนเหรอแวนเหรอ
ตอนนี้เรื่องพลังเวทก็ไม่มีใครสู้
ไม่
Teemo อะแล้ว
เป็น แต่แต่แต่ยึดป้อมอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย กลางไปแล้วเอากลางไปแล้ว
ยึดป้อมมาเต็มเต็มแต่แต่เนี่ยมันจะแบ่งเพราะว่ามันจะห้า
ไม่มีใคร ใครสู้พลังเวท Teemo ไหวผมว่า
ไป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 เว้น
สิบแล้วอ่ะ มันเลยเวลาผมอ่ะ
ไปแวนไอ้ Teemo แวนนี่ Teemo แวน
ตุ้ม
มันยัง มันเลยเวลาผมแล้วอ่ะ
ผมไม่เป็นไร
ของผมจะจำกัด
แบบ
ผมกี่ชั่วโมง
แค่ครึ่งชั่วโมง
ก็ไม่เป็นไรหรอก
ก็ได้
แฮะ
นี่
แต่กูลง แต่กูลงพาร์ทเดียวอาตาย
ไม่เอาแต่ผมมาเป็นตาย โอเคเอง part เดียวแต่เราสอง part
เฮ้ยแว้นแว้น แว้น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  Teemo แว้น
ขี้เกียจ ขี้เกียจทำ moment แล้วขี้เกียจทำ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ดูทีโมแว้นดูทีโมแว้น
เดียวเดียวเดียว ขี้เกียจทำ moment ขี้เกียจทำ moment มันนาน
โมแวน โมแวน
ไหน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  Teemo แวน
โมไม่ตายไหนวะ
ว้า
โมตายหนึ่งไอ
เอาแล้วแวน
เสียใจอ่ะ
ไปพี่ แต่สู้คิว Teemo ไม่ได้
ทำไมเวลากูไม่อ่านแม่งกูเล่นดีกว่าวะ
ผมไม่ชอบ
เออ
เฮ้ยผมเริ่มตันคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
เอาเวลตายแล้วเหรอมันเท่าไหร่วะ
ไม่แน่ใจ
อ้าว เฮ้ยห้องสิบสี่อยู่เลย
สามสิบหกอยู่เลย ของผมสิบสี่ สิบสี่อยู่เลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยวัดมาเจอกันวัดมาเจอกันเอาเลยแว้นเหรอแว้นเหรอแว้นเหรอไป
แต่ จะยังไงอ่ะตอนนี้ Teemo เกิดแล้วเว้ย
แว้นเหรอ
Teemo เกิดเว้ย Teemo เกิดนะเว้ย
เอาแว้นเหรอแว้นเฮ้ยเอา ไอเอิร์ธนิดเดียวอ่ะเอิร์ธ
แวนเหรอแวนเหรอโอ้
เออผมจะลาอยู่แล้ว
เอิร์ธแอ็กซิสอ่ะ
ไว้ท่าผมแรงพี่ต้องทำใจหน่อย
ผมเป็นคนมาคนแรกเลยอ่ะ
ผมไปล่างก็ได้อ่ะ
ดันป้อมดันป้อมดันป้อม
ผมไปล่างก็ได้
ผมมาต้องเป็นคนลาดเพราะว่าผมมาคนแรก
ไปไอเราไป ไป
Teemo จอมแวน
เอิร์ธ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 
ผมจะไป
ป่ะป่ะกลางนี่แหละ เฮ้ยเอ๊ะพักก่อนพักก่อน
ช่วยติดตามหน่อย
พักโฆษณาเอ้ย โฆษณาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไป
ไปเลยกินกิน ตัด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 
โอ้ ยโดนเตะโว
มีปัญ้หามาให้ป้าตัด
ย
Teemo มาแล้วไอ้หนู
เฮ้ยมามา โอ้ยโอ้ยเต็มเลยตกเต็มเลยตกมามาใกล้ๆมาใกล้ๆเร็วเร็วเร็วมาใกล้ๆเร็ว
มาเตยีโดนตีมาเตยีโดน
ไอ้ยูให้ เอ้ยป้อมเลย
เออเมื่อกี้ชนะเจอนัดเดียวจอดเลย
ตีเคสนี่แหละ โอ้ย
แป๊บนึงผมไปบนแป๊บ
ไป เอ้ยบันไล
ไปบนแป๊บ
หานี้ชนะก็พอแล้ว
ทีโม่อย่างกับ sniper
ตอนนี้ชนะก็ลงนะถ้าแพ้ก็ไม่ต้องลง แต่ว่า
อ่ะ มัตตยีมีเกาะแล้ว กันได้มั่งโอ้โหตั้ง เฮ้ยมันตั้งจะห้าสิบนาทีแล้วอะ
อ้าวตายได้ไง ตายไง
มันต้องแบ่งแล้วแหละ
ตายแม่งแว้น ชินเซาแม่งแรง
ไม่ไหวแล้ว
เกิดเกิด
พี่ผมคือมาแล้ว
ไม่ไหวแล้วอะ
พี่ยังไม่เกิดเหรอชัวร์
เกิดแล้วมันไม่เกิดแล้วไม่ไหวแล้ว มันติดทีทีตายเลย
ไม่ไหว
มันไม่ไหวแล้วอะมันเลยเวลาผมด้วยอะ
นี่กี่โมง
ผมเลือดสองพันสาม
ผมเพื่อนสองพันสอง
กูเล่นทีนึงเกือบสามทุ่ม
ไม่สตาร์ทแล้วเนี่ยสตาร์ทนี่ขอขนาด
อ่าสองทุ่มครึ่ง
รอ เฮ้ยตอนนี้กี่โมงอะ
มันทุกคนต้องนอน
สองเครื่องชิบหายแล้ว
ต้อง
ชิบหายแล้วเร็วๆรีบทำ
หมดเวลาแล้วเหลือเธอ
ผมนี่แอบตาม
ออกไป
เฮ้ยเร็วรีบรีบ
ป้อมบนเลย
เราเลยออกไป
เฮ้ยไม่มีใครสนใจผมอ่ะ
เอา ชินเซาแม่ง
เฮ้ยตีเคสเร็ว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 
ไม่มีใครสนใจกูด้วย แม่งล้าง เอง อาสุดใจก็ได้นะ แว้นหนอแว้นหนอแว้น
พี่รอมารอมันมา ไปไหน ออกเถอะออกเถอะออกเถอะ
ทีโมแวน
โม่มาพี่ผมกลัว โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่อาจ
โอ๊ยเฟรมเลยตก
ไม่อาจแล้ว
เฮ้ยเราอาจจะชนะก็เป็นได้นะเว้ย
ตอนนี้ไม่อาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เฮ้ยมัมมี่มัมมี่แม่งมัมมี่หายอันตีโคตรแรง
น้องมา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 
เฮ้ยเฮ้ยตัวเลยตัวเลยตัวเลย
พี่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 มีมาพี่
ตีป้อมแล้วโว้ย
เรียบร้อย
นี่คิวตัวแรกของเขา คิวตัวแรกของเขาภูมิใจไหมพี่
คนภูมิใจเลยเฮ้ยตัวสองตัวสองตัวสอง
ใจ
เฮ้ยทีโม
ตัวสองไอ้
ใครตีวอ
ตายดีด้วย
เฮ้ย ที่เราที่เราได้รับเอกราชเพราะว่าแกนไม่อยู่มา
เออใช่
การเล่นไม่อยู่
ปาเทียนใส่มั่งก็ได้นะไม่ต้องขายทุกตัวไม่งั้นแถมไม่ได้รองเท้าเดียว
โอ้ทำไมหนีผมหมดเลยอ่ะ ทำไมมันหนีผมหมดเลยอ่ะพี่
บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวผมตัดทีหลังตอนนี้จะห้าสิบ
อยากรู้ทำไมมันหนี
ไม่เป็นไร
นาทีแล้ว เดี๋ยวตัดประมาณสาม part เนี่ยมั้ง
ตัวแรง
อ๋อ Teemo พอดีคนมันโหด
Teemo แวน Teemo แวน
พี่เวทผมหกร้อยหกสิบอ่ะ ใครโดนพิษผมนี่ก็แบบ โอ้ ไอ้เลขผมสวยนะเลขเลขผมสวยนะพี่
เดี๋ยว โอ้ยเจ็บ อย่างนั้น
ตองหกตองหก เลขตองหก
อะไรอ่ะ
อ๋อ ตัวตัวตัว
ถ้า
ยังไงอ่ะ
คือ
เออใช่
ออกของพวกนี้มันก็มาได้ไง
จงใจเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มันได้
จะ ออกออกแอป
พี่ วิ่งตามผมไม่ทันพี่
เอ้ย Teemo แวน
พี่ต้องวิ่งตามผมไม่ทัน
ออกออกแอปคาเดียนอ่ามาได้แล้วคาเดียน
เฮ้ยรอด้วยดิ
พี่พี่ไม่ต้องมาก็ได้นะเอาจริงๆนะมันผม แน่ใจ
ใครเอาลงใครเอาลง
เยอะ
ผมแน่ใจว่าทีมมัน
แน่ใจ แน่ใจเหรอ
เออ
โอ้ตัวเดียวเอง
ให้เขาไป ให้เขาไป
เหรอนี่ไงของผมอ่ะ แค่นี้ก็เอาฮะ
เรียบอะไรเรียบอะไรเรียบอะไร
ตาแหกแล้ว ตา
เรียบเรียบอะไรอ่ะ
เรียบ
เออลง
ถ้าพี่ถ้าพี่เน้นโจมตีนะพี่เรียบไปแล้ว
ผมเล่นะ
แต่นี่พี่เน้น critical
กูปลาเลย
ไม่อยากจะคิดอะ เอ้ยไม่มีใครสนใจผมละเอ้ยเอ้ยมันดันคลิปบนมันดันคลิปบน
เอาดันเหรอดันเหรอ
ไปไป
ดันเหรอ
เฮ้ยผมมาเลนนี้ต่อเลยอ่ะมาพี่
รีบตีรีบตีรีบตีเฮ้ยเฮ้ยเร็วๆเราเป็นโจรเราเป็นโจร
เอาเอา
เคเค
เราต้อง
เคมาเคมาเคมาเกเหรอเกเหรอ
โอ้
โอ้ยมาแล้ว
ย
เกเหรอ
เวรกรรมเวรกรรม
เกเหรอ
เฮ้ยมัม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 จัดมัมจัดเร็วเร็วมัมจัดเร็ว
เวรกรรม
เกเหรอเอาไป
โอ้ frame rate ตกเลยอ่ะแม่งมา
อ่า
นี่อะไรเปิดใหม่อ๋อเปิดใหม่นี่หว่าโอ้โหใครจะรู้
อยากกันนัดกันมา
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ดิ
เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยตีป้อมแล้วเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย
นี่ชนะใสๆแบบนี้กาเลนไม่อยู่หนึ่งคิวแค่ที่ถูก
เฮ้ยขอขอขอ ขอจบขอจบขอจบ เย้
เฮ้ยเราคนตีเราต้องชนะ
เย้
จบความสามเลยนะ
การเลนไม่อยู่ทีทุกคนฮึดฮึดสู้ขึ้นมาเลยตอนตอนแรกที่พี่บอกเฮ้ยงั้นมาในคอมนะ
นั่นแหละ โอ้ โอ้ โอ้
การเลนโอ้โหคลิปผมพี่ ยกเว้นพี่ดิว
เฮ้ยใครใครตีป้อมแตก
แต่เวลา you feel like alone เอาให้สู้
เขาจะโทรเข้ามา
ทำไม
ไม่เป็นไรครับ
เย้ แบบนี้ Teemo เค
โอ้ตั้งห้าสิบวันนาทีอ่ะโอ้โห
พี่ดิวได้คิวสามตัวทั้งแมตช์ ผมได้คิวทั้ง
เดี๋ยวผมไปแบ่งทีหลังก็ได้
ได้ยี่สิบกว่า
ฮะ
เฮ้ยมา พอ
อีกรอบเหรอโอเคมา
เล่น
ของผมกี่ตัวของผมกี่ตัว
อีกรอบ
ไปครับ กูบอกไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิร์ธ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 
จะบ้าเหรออีกรอบอะไร
คนที่ชอบเรามายัง
เอ้ย
อย่าลืมอย่าลืม
โอ้เขาไม่มาตอนคืนหรอก
เฮ้ย
อุ้ยไอ
พี่ก็โทร
เฮ้ย
พี่ก็โทรสกายถามสิ
ไอไอ เดี๋ยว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 ไอมึงเอาอีกแล้วใช่ไหมไอมามึงออกอีกแล้วใช่ไหม
เฮ้ย เออเขามา
โทรสกายถาม
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่คนนั้นผม
ถ้าเขามา จะจะแต่งงานเหรอ
อ่า
ไม่ใช่เหรอ เออปลาปลา
ถ้าแต่งงานเดี๋ยวเราเป็นเดี๋ยวเราเป็นตัวแทนพระเจ้านะ
ไอรอบหนุกหนุกดี
ไม่อะกูตัดต่อแล้ว
ผมผมหนุกเพราะว่าอะไรด้วยได้ลาดคน คือบางที
เยอะ
จงใจลาด
เล่นไปแล้วหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
อืม Teemo ไม่แวน
เย้ผมคิวยี่สิบสี่เอ้ยพี่ดิวคิวคิวทั้งหมดในแมตช์สอง
ไม่ ไม่ใช่หรอกทีโม่ชอบแบน วิ่งไปวิ่งมา
มาสเตอร์ยีคิวหกไง พี่ไอคิวห้า
ของผมเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ เย้ผมชนะน้อยสุดและฆ่าเยอะสุดของทั้งสองทีม
แต่มัตตยีตายเยอะใช่ไหม
อ๋อ
<laughs>
ของฟูด้วย สองฮะผมตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
เหรอ ตายสองครั้งเนี่ยนะ
ไอ้บอกแล้วกูเซ็ง